สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันเฟืองท้ายด้วยถังพ่นยากันครับ ไปครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูการเติมน้ำมันเฟืองท้ายด้วยถังพ่นยานะครับ หลังจากที่เราถ่ายน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการปิดน็อตถ่ายก่อน หลังจากปิดน็อตถ่ายเสร็จก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มทำการเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ก็ ตรงปลายที่เอาไปเกี่ยวไว้จะเป็นท่อแอร์เก่านะครับ เอามาดัดโค้งงอเพื่อให้มันเกี่ยวกับรูเติมไว้นะครับ ก็ หลังจากนั้นเราก็มาปั๊มลมนะครับ ในถังเราจะใส่น้ำมันเฟืองท้ายไว้แล้วนะครับ เราก็ปั๊มไปเรื่อยๆ เมื่อน้ำมันเฟืองท้ายเริ่มล้นรูออกมาแล้วหรือเต็มแล้วนะครับ เต็มเฟืองท้ายแล้วเราก็ดึงวาล์วแรงดันเนี่ยครับที่อยู่ที่ถัง น้ำมันที่วิ่งไปตามสายนะครับ ก็จะหยุดไหลนะครับ เพราะว่าลมมันถูกระบายออกมันไม่มีแรงดันในถังแล้ว แล้วเราก็ทำการ ปิดน็อตเติม หลังจากปิดน็อตเติมแล้วเราก็ทำการขันน็อตเติมให้แน่นนะครับ ป้องกันการรั่วซึม แล้วก็ในขั้นตอน นี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีคราบน้ำมันอยู่ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ น้ำยานะครับ ล้างทำความสะอาด คราบสกปรก ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เพื่อที่ว่าครั้งต่อไป มันมีคราบหรือมีการรั่วซึมมาจากจุดไหน เราจะได้ซ่อมจะได้แก้ไขได้ตรงจุดนะครับ ก็อันนี้ใช้น้ำยาล้างเครื่องนะครับ ทั่วไป ฉีดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ใช้หัวฉีดน้ำ อันนี้เป็น หัวที่ทำขึ้นมาเองนะครับ ใช้ปั๊มพ่นยานะครับ เป็นปั๊มจุ่มนะครับ จุ่มไปในถังนะครับ แล้วก็มีหม้อแปลง 12 โวลต์ไปเสียบ ต่อก้านยาวๆก็ล้างเข้าซอกเข้ามุมได้สะดวกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณมากครับ